กลับมาชุบบ้านมัน
กลับมาไปตรงรถไปตรงรถครับไปตรงรถครับ
มาตรงรถมาตรงรถกลับมาตรงรถเดี๋ยวนี้
มีชุบหน่อย
มีชุบมีชุบ
นี่ไงชุบแม่งมึงโอ้กูตาย
เสือชุบเสือชุบชุบเลยชุบเลย
ชุบแล้วชุบแล้ว ชุบคุณสีแล้วพี่
ดันไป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 
โถมเข้าไปโถมเข้าไปโถมเข้าไปไม้โถมเข้าไปใครว่างโถม
ตอนนี้คือเขาเรียกเพื่อนอยู่นะเค้กว่า
ใช่ใช่เขาเรียกเพื่อนอยู่ไปเลยไหมเราหาเลยไหมหาที่เล่นที่มันได้เปรียบไหม คิดเร็วๆหน่อยฮัลโหล ไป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  ใครอยู่ตรงนั้นอ่ะใครอยู่ตรงนั้นอ่ะมาดิใครอ่ะมันมีคนอยู่ตรงนั้นคนนึงอ่ะเพื่อนเราอ่ะ เช็คคู่ใครหายปะ
เพียคม
อยู่น้องอยู่น้อง
นี่ไงนี่ไงเขาอยู่นี่อ่ะเขาอยู่นี่
ให้เข้ามาหาบ้านอยู่เดี๋ยวข้างหลังเลยเล่นในบ้านที่แคบคนน้อยได้เปรียบ
กำลังคมไหม
พอละ
ไอ้เขามาข้างหลังด้วยนะเขามาข้างหลังด้วยนะ
ที่จริงเราควรรีบเดินนะเราไม่เป็นอยู่ที่
ไปไปไป
ไปไปไป
เริ่มกลับมาไปเดิมดิไม่งั้นโดนปิดหน้าหลังอ่ะ
ไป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 
เดินระวังรถกันด้วยนะครับ
ครับผม
เอาขวาพี่
เฮ้ยหลุดตัวนึงหลุดตัวนึง
พี่นับระวังระวังดูพี่นับด้วย
รอก่อนรับหลุดรอก่อนรับหลุดรอก่อนรับก่อนรับก่อน
นับมานับวิ่ง
พี่นับวิ่งมานี่
มานี่มานี่มานี่มาฝั่งนี้นี่นี่ขวา ขวาขวาขวา ไหนพี่พอละ
ประเทศแตก
เฮ้ย
แตกปะเนี่ย
เฮ้ยหายแล้วหาย
ไม่
ก็กลัวแตก
ไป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 
โอ้ยระวังระวังตกเอ้ยทำไมมา
วิ่งนะอย่าวิ่ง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 
อยู่นะตรงเนี้ย
ส่งจีดิ
ไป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  เฮ้ยรอผมแป๊บได้ป่ะขอส่ง
โทรหาเลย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  ไอ้เจ้านายชอบถ้าเป็นสไลเดอร์ก็
ดูดใครอย่างเงี้ย
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงพี่อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงรอเพื่อนมาให้ครบก่อนค่อยลง
คู่ใครหายปะ JP อยู่ปะ JP อยู่
อยู่นี่อยู่นี่
พี่พอพี่พอพี่พอ จีพี่พอแล้ว
รถไปเอารถไปเอารถไปเอารถ
ไปบุกรถไปบุกรถก่อนบุกรถก่อนบุกรถ นอนอยู่ไหนน้อง
เขาไปดักหน้าเลยแล้วนะ
ไม่อยากสล็อตแต่วะ
ใช่ใช่35
เฮ้ยรวมกันก่อน
รวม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 
รวมรวมรวมข้างหน้ามารวมกับข้างหน้ากลับมาข้างหน้ากลับมารวม
หน้าแลนอะหน้าแลนอะ
รวมหน้าแลนรวมหน้าแลน
มาทักหาพี่พอสยัง
ต้องฝักไม้เรา
ส่งทีละ
ไม่ต้องบอกรถไม่ต้องบอกรถไฟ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 
เช็คยาเช็คของในกระเป๋าครับ
ปิดปลาเก๋านะปิดปลาเก๋าหน่อย
พี่พอสบอกพี่พอสโดนล้อม
เอาแล้วพี่พอส
อยู่ไหนอะ
ไม่ตามมาเหรอ
เดี๋ยวผมดูก่อนเขาโดนล้อมอยู่ข้างบนอ่ะ
ทิ้งเลย
ไหวพริบปฏิภาณนั้น ต้องมีดั่งหินผา
ที่พี่พอสอยู่102นะ
เมื่อกี้เปิดกระเป๋ากันรับของปิดกระเป๋าหรือยัง กระเป๋าด้วยนะครับ
อยู่คนเดียวไปไหนไม่ได้เลย
ปล่อยพอสไปก่อนปล่อยพอสไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมมีปูนในตัว
ไอเล็กไม่เก็บไอ้เหี้ย
ก็ผมบอกแล้ว
เหมือนพี่เลยเนาะ
ทิ้งไม่ได้พี่ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้
พี่พอสทำไมมาไม่ได้อะโดนเขาล้อมเหรอโดนเขาล้อมเหรอ โหลโดนเขาล้อมเหรอ
ไม่ต้องถามปล่อยไปเลย
ไปรับงั้นนะไปรับไปรับไปรับ
ไม่คนเดียวพี่เสือคนเดียวคนเดียว
ไม่ต้องไปรับคนเดียวไม่ต้องไปรับ เอาง่ายๆตอนเนี้ยมีให้เลือกระหว่างเล่นเบิกรถไม่ได้อยู่แล้วพี่เสือ
เอาประมาณ10กว่า
โอ้ยพี่นอ
เราไหวใช่ดิเราไหวเราไหว เราไหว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 
ขามันอ่อนนะซอ
เขามีประมาณ16
16เลยเหรอ
ประมาณ
ล้วงอาวุธด้วยล้วงอาวุธด้วยใครยังไม่ล้วงอ่ะ เขาน่าจะรอเพื่อนเขาอยู่หรือเปล่า
ขาถ้าชุบกำแพงเห็นไหมติดกำแพงชุบได้
เขาไปเลือกเนินแล้วปะ
ว่าไงว่าไงดักชัดว่าไง
เราไปเนินไหมเราไปเนินไหมแต่ประเด็นคือเนี่ยเราจะเล่นยังไงเราจะรอให้เขามาครบหรือเราจะเล่นเลย
เราเล่นไม่ได้ตอนนี้เพราะเขาไม่ลงรถอ่ะ
เขาปิดที่เบิกรถมาเล่นไม่ได้
เขาจะปิดซ้ายปิดขวาเราตอนนี้
เดี๋ยวเจออาคมวิชาล่อหมีออกจากถ้ำ
เฮ้ยแต่นี่เพื่อนอยากเจอว่ะไอ้เหี้ย ต้องไหนดี ต้องไหนดีวะ
โอ้ยไม่พี่บูธไม่พี่บูธ
ดังชิบหาย
ไอ้หูแตกไอ้เหี้ย
ไปเพื่อนเนี่ยแต่หูแตกมันไม่มีสมาธิ
ตรงนี้เหลือรถ5 คันตรงนี้เหลือรถ5 คันน่าจะอ้อมไปทางไหนอีกอะ ง่ายก็ทัน
โอ้ย
ตอนนี้เหลือใครนะเหลือพอดเหรอ เขาทำอะไรอยู่พอดมือหรือยังไง
กำลังหาทางมาแลน
ไม่แล้วพี่พอดมันไปหลุดได้ไงอะ
อเล็กอยู่ไหนอะ ผมว่าอเล็กไปรับไปพอดได้
โอ้โห
มั่นใจ
อย่า
ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่เห็นรถไหมล่ะ
คนเดียวเจ็บคนเดียวปล่อยทิ้งเราอย่าไปอันนั้น
พี่พอสเอารูปไปได้รู้
มึงรู้จักอันนี้ปะมึงรู้จักสถานการณ์กดดันปะ
เอาไปเพื่อน
รู้จักสถานการณ์กดดันปะ
เรารอเขาลงรถเลยแค่นั้นเอง
ไม่เราก็ยืนฟังนะยืนอยู่ตรงนี้แหละยืนถ้าเขาไม่ลงเราก็ไม่ลงเราก็ยืนอยู่อย่างนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่
เราระวังหลังด้วยนะเผื่อเขาเข้าหลัง
ดูอ้อมๆมันดูรอบๆอ่ะ
หรือเราจะไปอยู่ตรงนู้นข้างหน้านู้นอะ
ไม่พี่พอจะมาหายากพี่พอจะมายาก
ใช่
เอ้ยเดี๋ยวผมดูประตูนี้ให้นะ
เขาลงแล้วนะ
ลงหนึ่งคน
เขาลงแล้วนะเขาลงแล้วนะทุกคนเขาลงแล้วนะ
รอดูกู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 
ไปเพื่อนแต่ไปเพื่อน
รอดูกูรอดูกูรอดูกู
สภามาแล้วน่าจะไป
วิชาแยกหมีอยากจะข้ามรอดูกู
ใจเย็นนะทุกคนแบบฟังกัน
เขาล้อมเราซ้ายขวานะตอนเนี้ย
ทางไหนสักทางหนึ่งเอาทางไหนสักทางหนึ่งเรา
สายป่ะสายเนินเราถมฝั่งเดียวกัน
ไม่ใช่
เขาล้อมปล่อยเขา
ผมว่าถ้าจะเล่นน่ะมุมที่วันช็อตยืนน่ะน่าเล่นนะเว้ยไม่โดนปิดด้วยเห็นปะตรงที่วันช็อตยืนตรงข้างขวาตรงนู้นน่ะ
มันต่ำเปล่า
ใช่ใช่มันต่ำ
ไปดูซ้ายซ้ายหลุดไป
ข้างบนเนินไม่ตาม
เห็นปะ
ข้างบนเนินไม่
เขาจะไปเล่นที่ได้เปรียบแล้วน่ะ
อย่าลงนะอย่าลงนะ
โหแม่งเต็มระบบจัดเฮียเขาลงแล้วนะ
เขาลงแล้วเขาลงแล้วเขาลงแล้ว
ชุบในพุ่มได้นะอย่าลงไป
ไม้
เชี่ยโคตรเยอะ
อย่าแย่งกันเล่นนะ
เราก็เยอะเราก็เยอะ
อย่าลุม
ติ้งเลยชาวติ้งเลย
เฮ้ยเอาหน่อยดิเฮ้ย
บนเค้ก
ตัวดิตัวดิเฮ้ยตัวไหวไหว
มานี่หน่อย
ไอ้เค้กได้ยินไหมขึ้นข้างบนเค้ก
มา
นี่
ข้างบน
มาหน่อย
อยู่ข้างบนอยู่
อ่ะทำไมไม่เห็นเค้กอยู่ข้างล่าง
กระโดดที
อย่านัวนะไม้หนึ่งหนึ่งนะอย่านัวนะอย่าลืมนะไม้หนึ่งหนึ่งนะ
ล่อหมีออกจากถ้ำเฮ้ย
ไปทันด้วยนะข้างหลังอ่ะ
เขาอ้อมเขาอ้อมเขาอ้อมข้างหลังเขาอ้อมเข้าในรู
อย่าแยกเกินอย่าแยกเกิน
อย่าแยกเกินดิ
พี่แล้วเพื่อนที่เซตหนึ่งอะข้างหลังปะ
ยังมีอีกเซตหนึ่งไหมเหี้ย
เฮ้ยไม่ได้ยินเลยว่ะ
เยอะอีกเซตหนึ่งเลยล่ะ
คนแอบอยู่ข้างหลังนะ อีกเซตหนึ่งอ่ะ
เซตหลังเซตหลังมาได้แล้วไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เฮ้ยมึงบอกไอ้คนที่มันอยู่ข้างนอกด้วยดิ5 คนอ่ะ
เห็นป้าข้างบนข้างซ้ายข้างซ้ายมีแยกไปตัวนึงเห็นป่ะ
ขอปลาฉลามด้วยกับผมคนนึง
ข้างซ้ายยังเห็นข้างซ้ายยังใต้อาคารข้างซ้ายมีตัว
ที่เหลือชนไปนะที่เหลือชนไป
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ใจเย็นใจเย็น
รอนะอย่าเข้าสุดนะเล็ก
กลับมาปล่อย
ถอยถอยถอย
ไอ้เค้กแค่เอาเค้กไปวันละแก
เฮ้ยเราจะเซตหยอกเขาเลยเขาจะเซตหยอกแล้วเนี่ยอุ้ย
เขาอ้อมหลัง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 
เราไปเล่นเราไปเอาบ้านเขาเราไปเอารถเขาเราไปเอารถเขาเราไปเอารถเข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 า
มา
เอารถเขา
พี่คมพี่คมเล่นคนเดียว
เอารถเขาเอารถเขาใครหลุดอะเอารถเขาไว้
ใครหลุดอ่ะใครหลุดอ่ะ
คม
พี่คม
ใครหลุดใครหลุด
พี่เปียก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 
พี่ใจเย็นพี่
เชี่ยมาแล้วพี่เปียกผมแล้วล่ะ
เอารถเขานะอย่าให้เขาเข้ามาบ้านรถเขาได้นะเราเอารถเขาเป็นบ้านเลย
พี่อาคมตัวหลุดไอ้พี่อาคมตัวหลุดโอ้โหคู่กู
โอ้โหเพื่อน
โอ้โห
ไม้อยู่ข้างหน้าหน่อยไม้ไปข้างหน้าหน่อยไม้ไปข้างหน้าไม้อยู่ข้างหลังไม้ไปข้างหน้าไม้
คมตัวหลุดคมตัวหลุด
แพ้การล่อพี่อาคมทำ
หูได้หน่อยไม้
พี่คนไปแล้วเหรอ
ไม่ทันไม้อยู่ข้างหน้าหน่อย
คมตัวหลุด
ไอ้เหี้ย
ฟังพี่พอสหน่อยฟังพี่พอสนะทุกคน
ได้ยินไหมเนี่ยไม้อยู่ข้างหน้าหน่อย
นี่ไงนี่ไงคมตัวหลุด
คมตัวหลุด
พี่คมไปแล้วเหรอ
ฟีจาด
แต่ตรงๆปะ
โอเคไม้ขึ้นหน้าเลย
เมก
เฮ้ยไปเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มา
เฮ้ยไม้อย่าเบอร์ไม้ชนเลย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 
พี่ชนไปเลย
เพื่อนล้มอ่ะเพื่อนล้มข้างหน้า
ปากเอ้ยมัดเอาเพื่อนมา
กลับมากลับมาอย่าไปแยกอย่าไปแยกอย่าแยกไปอย่าแยก
มาซ้ายมาซ้ายครับมาซ้าย
อย่าล้ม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 ตรงกลางอย่าล้ม
ไอ้เหี้ยกดผิดจะกดทีเพจ
reset เพื่อนด้วยหมีถมเข้ามาหมีถมเข้ามาหมีถมเข้ามา
ไม่ต้องลากกลับมาชุบบ้านมัน
กลับมาไปตรงรถไปตรงรถครับไปตรงรถครับ
มาตรงรถมาตรงรถกลับมาตรงรถเดี๋ยวนี้
มีชุบหน่อย
มีชุบมีชุบ
นี่ไงชุบแม่งมึงโอ้โหกูตาย
เสือชุบเสือชุบชุบเลยชุบเลย
ชุบแล้วชุบแล้วชุบคุณซีแล้วพี่
ดันไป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 
โถมเข้าไปโถมเข้าไปโถมเข้าไปไม้โถมเข้าไปใครว่างโถมเข้าไปเลยโถมเข้าไปเลยปลาฉลามเล่นเชื่อเอ้ยแคนเซิลเอ้าใครชุบผมวะต่อยพี่
เพื่อนมาตรงนี้หน่อยเพื่อน
เข้าไปครับปลาฉลามเล่นพอคนน้อยแล้วปลาฉลามเล่นเลยไอเวทไหวไหมเกี่ยว
ยิ่งกว่าสบายอีกเหี้ยเนี่ย
ไปครับไปครับโถมเข้าไปโถมเข้าไป ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยดันเข้าไปครับดันเข้าไป
เล่นดิ
ไม่ถอยไม่มีเฮียอะไรเลยพวกเนี้ยปลาฉลามหน้าหลังเลยมัดปล่อยมัดปล่อยครับมัดปล่อย
เฮ้ยมันชุบตัว
ตรงนี้รีเซ็ตนะตรงนี้รีเซ็ต
ไปเอาปากฉลามโถมขึ้นไปทีพี่ติ๊ก
ผมเลยหน้าหลังเลยครับหน้าหลังเลยปากฉลามอ่ะ
ที่หลัง
เขาชุบนู่นชุบนู่น เฮ้ย โทษพี่เอลปล่อยปากเล่น
มาห่างนี้เพื่อนด้วยเฮีย
เปอร์ตายโบ้ตาย
ดูเพื่อนดูเพื่อน
สวย
บันไดหลังบ้านเราบันไดหลังบ้านเรา
ไอ้พวกเฮียนี่ตัวฟรีปากฉลามหน้าหลัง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 ไปช่วย
ปล่อยปากฉลามเล่น
เช็คเพื่อนทำอะไร
สองข้างซ้ายสองซ้ายสอง
เอ้ยหนึกเลย
ดีดูเพื่อนเราด้วยครับดูเพื่อนเราด้วยฟังนะดูเพื่อนเรา
เคทุกคนดูเพื่อนไป ไอเสือฝากตรงนี้ด้วยนะ ฝากด้วยนะฝากด้วยนะ
เอ้ย มันเอากูจริง
เสือคุมให้ต่อหน่อย
คุณเอา
เหี้ยนี่อุ้มกูละสุดหล่อเดี๋ยวคนรีบอ่ะรีบอุ้มจัดอ่ะ เฮ้ยไฟแรกอุ้มเลยอ๋อ เพลงชิวๆแล้วกัน โหนึกว่าใจนายจะได้นายไม่อุ้มเหรอวะ ไอ้สุดหล่อ เออไอ้สุดหล่อเองไม่อุ้มวะโอ้ อะไรวะนึกว่าใจจะได้ไอ้เหี้ย โอ้ใจไม่ถึงว่ะ